ถ่ายยัง ถ่ายแล้วนะโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเฟซ อาทิตย์สุริยารวมไปถึงเพจฟ้าใสไรเดอร์ด้วยวันนี้ต้องบอกว่า มีโอ้โห งานแน่นแน่นมากทั้งงานขายงานซ่อม งานจัดสภาพ ก็พยายามเต็มที่ครับพยายามแบ่งงานเพื่อที่จะให้งานทุกงานเนี่ย ได้เสร็จ แบบสมบูรณ์แบบเร็วๆรวมไปถึงแบบมีคุณภาพด้วยนะครับวันนี้ อย่างที่เห็น เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ระหว่างเก็บงานกับไม่เก็บงานมันมีความแตกต่างยังไงสำหรับ CBR 300 ตัวนี้เป็นรถปลดประจำการสำหรับคันนี้ขอบคุณ FC จากต่างประเทศด้วยนะครับก็จองเข้ามาตัวนี้รู้สึกว่าไมล์ ประมาณ 4,000 4,400 คันนี้นะครับ สภาพมาไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับส่วนฝั่งนี้อย่างที่เห็น LS ก็เป็นงานซ่อม นะก็ตอนนี้จบเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่ามันมีตัวไหนที่ จบแล้วบ้างนะครับซึ่งช่างกำลังเร่งงานให้อยู่ตอนนี้ลุยงานซ่อมก่อนเมื่อเช้าเร่งงาน CBR 300 ขอบคุณเสียวิทย์ อ่ะวันนี้มาทำอะไร วันนี้มาทำอะไรครับ
มาดูรถครับ
มาดูรถมาดูรถรุ่นไหน
ดูซีวี
ฮะ
มาดูซีวี
ดู CBR 300
เออ
อ๋อสนใจดูแล้วเป็นไงเข้าตาไหม
ก็พอได้อยู่นะแต่ขอดูสภาพก่อนนะสภาพ
ดูสภาพ อยากได้สภาพไหนครับ
ก็สภาพเนี่ยดูราคาก่อนด้วยแหละว่า
ดูหน้าแล้วไม่น่าเลือก ดูหน้าแล้วไม่น่าจะเลือกสภาพแบบว่าดีๆนะ
ก็ขอนิดนึงว่าจะเอามา
ฮะ
turn ได้ไหม turn
เอามาเทิร์น
เอาคลิกมา
อ๋อเห็นบอกว่าจะขาย
turn
5,000 ไม่ใช่เหรอคลิกคันนี้
เดี๋ยว
ฮะ
ถ้ามัน turn เพิ่มอีกนิดหน่อยก็เอา
นี่ รับ turn 5,000
อ๋อ
5,000
5,000
5,000
ถ้า turn CB เท่าไหร่เพิ่มอีกเท่าไหร่เพิ่มอีก
อันนี้เนี่ยเก็บงานแล้วนี่เดี๋ยวผมให้ดูสภาพอันนี้คือเก็บงานแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูความต่างอันนี้คือเก็บงานแล้ว สตาร์ทได้สตาร์ทได้ อันนี้คือเก็บงานแล้วนะครับทำอะไรบ้างโอ้โหขัดสีฉวีวรรณนะครับเคลือบเงาเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนซีลโช้ค เปลี่ยนน้ำมันโช้คน้ำมันโช้คนี่ผมใช้ YSS ขวดหนึ่งกระป๋องละ550กระป๋องหนึ่งเปลี่ยน CBR 300 ได้แค่2คันครึ่งคิดดูแล้วกันอันนี้คือเฉพาะน้ำมันโช้คนะครับรวมไปถึงซีลโช้คอีกเก็บงานคันหนึ่งนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียวสตาร์ทได้ครับ
อ๋อ
ผมไม่ว่า
อันนี้พี่จะขาย8,000เนอะ
ไม่
เอาเหรอ ก็ turn คันนั้นไง
อันนี้มีลูกค้าจองแล้ว
เอาเหรอ
อันนี้มีลูกค้าจองแล้วสตาร์ทฟังเสียงหน่อย
เดี๋ยว
ทำไมต้องขึ้นด้วยอ่ะ
ขออนุญาตหน่อยนะ
โอ้
หัวขามันก็ ได้อยู่นะ
ฮะโอ้ได้
นะได้อยู่
ขี่ไปตำรวจไม่จับแน่นอน
เหรอ
โอ้โหเงียบกิ๊บ
โอ้
อ่าฮะ
แรงนะแรงนะ โอ้
ฮะ
เอาพอแล้วพอแล้วเออ
<laughs>
เดี๋ยวจะไอ้นี่ไม่อยู่
ไม่เป็นไรมีหลายคันให้เลือก
อ๋อ
สมมติว่าคันนี้เป็นอะไรไปก็ไม่เป็นไรก็พอดีแหละเทิร์นคันนั้น500
อ๋อ
จบเลย
ถ้าอย่างนี้มันก็ต้อง อย่างนี้
อ๋อได้
อย่างนี้
อ๋อนี่ผมอยากจะให้มาดูสภาพ นี่สภาพตอนที่ยังไม่ได้เก็บนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอดีอันนี้ชิลของเดิม มันแตกก็เลยเปลี่ยนชิลกำลังเดี๋ยวต้องเก็บงานนะครับคือเก็บออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานเอามาปุ๊บก็จอดยังไม่ได้ทำไม่ทันรถมีหลายคัน
อันนี้ถ้าเกิดว่าผม turn คันนั้นถ้ายังไม่เก็บงานเนี่ยพี่ต้องเพิ่มเงินให้ผมหรือเปล่า เพิ่มไหม เพราะว่าอันนี้มันยังไม่เก็บแต่รถผมอะพร้อมใช้คันนั้นน่ะ
เอาใหม่
ก็ถ้าเกิดผมเอาคลิกมา turn คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานใช่ไหมแต่รถผมอะคือเก็บงานมาแล้วไอ้คลิกอะ
อ่า อ่า
ถ้าผมจะเอา CB คันที่ยังไม่เก็บเนี่ยพี่ต้องเพิ่มเงินให้ผมใช่ไหม เพราะว่ารถผมไม่ต้องเก็บงานแต่ผมซื้อรถพี่ไปเนี่ยผมต้องไปเก็บงาน
อ๋อ อ๋อ เออ
นะจริงไหมล่ะ
เออแล้วผมต้องเพิ่มกี่บาท
ก็ สัก4,000พอพี่
เพิ่มเงินให้อีก4,000
สี่พัน ใช่พี่ต้องเพิ่มให้ผมอีก4,000
อ๋อแล้วก็เอาตัวนี้ไป
ใช่เอาตัวนี้เดี๋ยวผมไปเก็บงานเอง
อ๋อได้ เออก็เออ
มันสมเหตุสมผลผมว่านะฮะ
เออ เออเออเออ
อันนั้นคือเก็บงานแล้วอันนี้ยังไม่เก็บ
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้เก็บ
อ่า ใช่
อ๋ออันนั้นคือพร้อมใช้
ใช่อันนี้ยังไม่พร้อม
แล้วผมต้องเพิ่มเงินให้อีก4,000
ใช่สี่พัน
เออว่ะ
สี่พันพอพี่
เออเข้าท่าเข้าท่า โอ้น่าสนใจ น่าสนใจเออ อันนั้นมันคลิกปีไหนนะ
น่าจะ สิบ สิบเท่าไหร่ไม่รู้พี่น่าจะ10 14 15ว่าจำไม่ได้แล้วแต่คันนี้พี่ก็ดูดิ
อ๋อ โอ้น่าสนใจน่าสนใจ
ดู เนี่ยเห็นไหมฝุ่นคืออะไรคือ
ยังไม่ได้ล้างครับรถยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวผมเอาไปล้างเองพี่ เดี๋ยวไปล้างไปเก็บเอง
อ๋อโอ้ดีดีดีเลยดีเลย
4,000ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าผมต้องควัก เงินเพิ่มอีกเยอะอยู่นะเนี่ย
เออดีดีดีโอ้เข้าท่าเข้าท่าเอาเลยไหมล่ะ เอาเลยไหม
ผมก็ว่าน่าคิดอยู่
เอาเลยไหมล่ะ
น่าคิดอยู่ เดี๋ยวขอ
โอ้ได้ได้ได้
โทรถามเมียก่อนได้ไหมพี่
ฮะ
ขอถามเมียได้ไหมว่าจะแลกไหม
อ่าอ่า ฮะ ฮะ ถามเมีย ถามเมีย
ถามเมีย
อืม ผมให้เวลาโทรเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ FC ดูว่าวันนี้มันมีรถอะไรบ้างแล้ว ก็มีคันไหนที่เหลือบ้างระหว่างนี้ ไปถามเมียให้เรียบร้อย นะโอเคไหมเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวผมมาเอาคำตอบนะโอเคไหม
เดี๋ยว ถามเมียก่อนว่า
โทรเลยนะโทรเลยนะ นี่คันนี้ RXK คันเนี้ยอ๋อเดี๋ยวนะคันนี้ก่อน Z300 อันนี้ผ่าเครื่องนะครับ ชาร์ปละลายตอนนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับมารับตัวได้เลยนะครับสำหรับ Z300 นะโอ้โหทำโคตรยากเลยจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่ามันหาร้านที่จะทำในตัวชาร์ปที่มันละลายไม่ได้จริงๆนะครับก็ยังไงขอบคุณพี่ชัยที่แนะนำช่างให้ RXK คันนี้ 35,000 บาทนะครับรถเก็บสภาพแล้ว รถเก็บสภาพแล้วชุดสีทำใหม่ล้อใหม่ยางใหม่ผ่าเครื่องมาแล้วนะครับใครสนใจนะครับ 35,000 บาทนะครับ RXK นี่ดูได้นะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับ อ่ะใครสนใจนะครับ RXK คันนี้ 35,000 บาทนะครับเก็บงานมาแล้วมาฟังเสียงดูนี่อ้าวแล้วกุญแจอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวกุญแจน่าจะอยู่ในถุงเอกสารอ่ะใครสนใจนะครับอันนี้เครื่องดีแน่นอนนะครับ RXK Concord นะครับรถเก็บสภาพมาแล้วนะครับสนใจทักได้เลย 35,000 บาทนะครับนี่ครับแห้งๆเลย ชุดสี เครื่องนะครับทำมาใหม่หมดแล้วนะครับรวมไปถึงทั้งล้อทั้งยางนะครับทำมาหมดแล้วส่วน CBR 300 นะครับก็ตอนนี้เหลืออยู่1คัน2คัน3คันเหลือตอนนี้เหลืออยู่4คันนะครับใครที่สนใจรีบจองมาก็คือพอเก็บงานเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปตอนนี้เหลืออยู่4คันนะครับจองได้ครับก็ทำเท่าที่ทำไหวนะครับเพราะว่าก็มันมีงานหน้าร้านที่จะต้องทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็คือใครจองปุ๊บก็จะเก็บอ้อวันนี้มี FC จองมาเพิ่มอีก1คันเท่ากับว่าตอนนี้เหลือเพียง3คันแล้วนะครับ3คันสุดท้ายใครสนใจจองได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเก็บงานให้นะครับอย่างที่เห็นที่จอดอยู่1 2 3 4นะครับจะมีคันหนึ่งที่จะต้องเก็บงานในวันพรุ่งนี้เพื่อส่งมอบให้กับ FC ที่โคราชนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นงาน เขาเรียกว่าเป็นงานจัดสภาพแล้วกันนะครับเสร็จเรียบร้อยสำหรับ LS 125 คันนี้ก็ทำอะไรบ้างล่ะเปลี่ยนท่อใส่ระบบ auto lube เปลี่ยนแบตเตอรี่ไล่ระบบไฟ นะครับแล้วก็ใส่เกียร์โยงโอ้เยอะเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของเนี่ยครับที่กำลังทำอยู่เร่งให้อยู่เลยก็คือคันนี้นี่เซอร์ปิโก้นะครับเร่งให้เลยนะ FC จากน่าจะราชบุรีนะครับถ้าจำไม่ผิดก็เปลี่ยนเสื้อใหม่นะครับเปลี่ยนชุดบนใหม่ นะครับแล้วก็ทำสีฝาเครื่องซ้ายขวานะครับเจ้าของบอกว่าขอแบบเร่งให้เลยนะครับ ก็จัดให้ครับ รับเดี๋ยวนะวันพรุ่งนี้ก็น่าจะจบได้คันนี้นะครับจริงๆก็มารับได้เลยในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนด้านในตัวนี้ก็เนี่ยครับอันนี้เดี๋ยวจะจัดสภาพเป็นสายตรวจแบบเต็มยศเลยนะครับตัวนี้เป็น CBR 300 แล้วก็คันเขียวนี้จองแล้วนะครับรอถังกลับมาเดี๋ยวจะเก็บงานให้ส่วน2คันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรถที่ FC จองปากไว้นะครับจองปากเปล่าไว้นะครับ2คันบอกว่าจะมาวางจองในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ2คันนี้ล้างไว้แล้วเก็บงานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ N-Pro นี่คันนี้เป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคันใครที่สนใจทักได้ นะครับ N4 คันนี้นะครับเป็นรถบิ้วมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องมาเก็บงานเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับบิ้วใหม่ทั้งคันใครสนใจ นะครับใครสนใจคันนี้มีราคาพิเศษอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมรอเก็บงานอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับจะเช็คเรื่องของ รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ NSR Pro Arm สนใจก็ทักได้นะครับเดี๋ยวรออีกนิดนึงเดี๋ยวผมดูก่อนว่าราคาจะพยายามไม่ให้มันสูงมากเพราะว่าตอนนี้ราคามันแรงเหลือเกินสำหรับรถรุ่นนี้แต่ก็จะดูให้มันแบบเหมาะสมนะฮะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ NSR Pro Arm คันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับเป็นรถปั้นใหม่ เป็นรถบิ้วใหม่เลยคันนี้ อย่างที่แจ้งไปก็จะยังมีเก็บงานรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจทักทายกันเข้ามาได้นะครับส่วนอันนั้นก็เป็นรถที่ FC จะให้บิ้วทั้งคันอันนี้รอเก็บงานนะครับโอเคเอาเป็นว่า ใครสนใจคันไหนก็ทักมาแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีรถที่อยู่ด้านในที่ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนดีกว่าโอ้โหรถมันเยอะจริง ยังมีข้างในนะครับนี่ยังมีเซอร์ปิโก้ มีเซอร์ปิโก้นะครับ 55,000 TZR อันนี้เดี๋ยวขายถูกๆเลยแต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานนะครับแล้วก็ Victor 28,000นะครับ RGV 18,000มีอะไรอีกอ่ะโอ้ โอ้โห นี่ TZR นี้เป็นงานซ่อมนะครับแล้วก็ยังมีรถที่ว่าจะรอทำอยู่อีกหลายคันด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะไงเดี๋ยวจะเร่งให้นะครับรวมไปถึงแกมมาคันนี้ด้วย นะครับก็ <laughs> ตอนนี้พักสมองก่อนนะเพราะว่าไล่ยากเหลือเกินนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจคันไหนทักมาแล้วกันนะ RGV เครื่องดีเลยครับชุดสีใหม่โครงเก็บรถเก็บสภาพมาแล้ว 18,000 บาทแล้วก็ วิกเตอร์นะครับคันนี้สีฟ้าคันนี้นะครับ 28,000 บาทนะครับ TZR เดี๋ยวรอเก็บงานก่อนเพราะว่าเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูนะครับ TZR คันนี้ขายไม่แพงแน่นอนส่วนเซอร์ 55,000 นะครับสนใจคันไหนก็ทักทายเข้ามานะครับไปเดี๋ยวไปดูว่าตกลงว่า ถามเมียแล้วเมียว่ายังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปถามเสี่ยวิทย์ก่อน อ่ะตกลงเมียว่ายังไง
<laughs> ถามแล้ว
ฮะ
เมียบอกว่าถ้าพี่เพิ่มให้สัก10,000ค่อยแลกพี่
เพิ่มให้อีก10,000
ใช่ก็พี่เพิ่มตังค์ให้ผมแล้วผมแลกคันนั้นนะ
ฮะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมขอโทรถามเมียผมก่อนนะว่าจะให้ไหม
ถามทำไมพี่ก็แลกไปเลยมันคุ้มเลยพี่
ขอโทรถามเมียก่อน
พี่หาอย่างนี้ไม่ได้ไม่ต้องเก็บงานเอาไปใช้ได้เลยผมต้องไปเก็บงานไง
เหมือนกันต้องโทรถามเมียก่อน เดี๋ยวผมบอกขอถามเมียก่อนว่าเมียจะเอาไหม โอเคไหม
เซ็งเลยอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ ต้องขออนุญาตก่อนไม่รู้ว่าเมียจะให้หรือเปล่าต้องเพิ่ม10,000ใช่ไหม เพิ่มอีก10,000อ๋อ โอ้โห น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวผมโทรถามเมียผมแป๊บนึง
ไม่ต้องโทรก็ได้พี่ก็ตัดสินใจเลยกลัวทำไมเมียน่ะพี่กลัวทำไม
พี่ยังโทรหาเมียเลย
ไม่ผมแค่ปรึกษา เออปรึกษาเฉยๆเนี่ยเนี่ยพอจะเอาจริงก็กลัวเมียแล้วก็ เออ
แป๊บนึง เดี๋ยวถามเมียก่อน ตัดสินใจยาก
คุ้มยังไงก็คุ้มพี่
ถามเมียก่อน